ย้านแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกองแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิล
ที่หนูเลือกมาเป็นหมอลำเพราะว่าหนูมักเสียงเพลงมาตั้งแต่น้อยน้อยค่ะ
ฮักแพง รักในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
แม่นค่ะ
รู้ตัว ได้ยังไงตั้งแต่เด็กเนี่ย
หนูซึมซับกับเสียงเพลงมาตั้งแต่น้อยน้อยค่ะ
อืม
ทางญาติเพิ่นก็เป็นหมอลำเก่าพร้อมค่ะ
แล้วชีวิตที่บ้านเป็นไงบ้าง
ลำบากค่ะ หนูต้องส่งเจ้าของเรียนนำค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไปหาเงินอยู่กรุงเทพเพื่อมาส่งเงินให้ทางบ้านค่ะ หนูก็เฮ็ดงานไปนำแล้วก็เรียนไปนำค่ะ
อืม
แบ่งเวลาเลิกเรียนแล้วก็ออกไปเฮ็ดงานค่ะ
ลำบากที่สุดในการหาเงินแบบมาใช้เนี่ยมันขนาดไหนครับ
หนูรับงานเองค่ะ รับงานเองข้างนอก พอ อ่า สิออกไปงาน สมมุติมื้ออื่นมันเป็นมื้อจริงเนาะค่ะ มื้อที่หนูสิต้องไปร้องอีหลีแล้ว หนูก็เฮ็ดผมแต่งหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหนูดันเกิดรถชนก่อนค่ะ เลยบ่ได้ไปแสดง
อืม โดนรถชน
โดนรถชน
รถชนค่ะ
ขนาดไหนฮะหนักขนาดไหน
คือ
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สิบเอ็ด คืนค่ะ
โหหนัก
แต่ว่าพักฟื้นสองเดือน
อืม
โถถัง
ครับเราคิดไหมว่าเราจะไม่มีโอกาสทำทำงานอีกแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
คิดค่ะ หนูฟื้นมาวันแรกหนูก็พยายามภาวนากับ เทวดาค่ะว่า ถ้าหนูฟื้นกลับไปอีกเทื่อนึง หนูสิตั้งใจทำงาน หนูสิร้องเพลง ขอแค่หนูกลับมาร้องเพลงได้อีกเทื่อนึง ก็เป็นบุญนำหนูหลายแล้วค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้เราเราต้องแบบ ออกจากโรงเรียนไหม
หนูถูกเซ็นสัญญา เก้าปีค่ะในการเป็นศิลปิน
ครับ
หนูถึงต้องตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนเก่าค่ะ เพื่อที่จะได้มารับโอกาสหม้องนี้ เพราะหนู หนูมองว่าการศึกษามันก็สำคัญค่ะ แต่ว่าหนูต้องเอาโอกาสก่อน เพราะว่ามันก็บ่ได้มาง่ายง่ายเนาะค่ะ
อืม แล้วรู้สึกไงบ้างวันที่กสศไปหาหลังเวทีแล้วมาบอกถึงการศึกษาแบบยืดหยุ่น
เก่งก็
ตอนนั้นได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
ตอนนั้นมีแชทกลุ่มเด้งขึ้นมาค่ะว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนต่อ ก็ให้ไปศึกษากับพี่ๆ หนูเลยตัดสินใจเข้าไปเรียนตรงนั้น เนื่องด้วย มันเป็นการศึกษายืดหยุ่นเนาะค่ะ กสศ มัน มันเรียนได้ทุกหม่อง เรียนได้ทุกที่ เรียนได้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เป็นวิชาการผสมผสานกับวิชาที่ หนูปฏิบัติพร้อม
อืมแล้วถ้าเรียนจบตรงนี้นี่คือได้วุฒิอะไรลูก
ปีนี้หนูก็กำลังสิจบม หก ค่ะ
โอ้สุดยอดอ่ะ
ก็ได้ก็ได้วุฒิ ได้โควต้าด้วยค่ะ
โอ้ ได้โควต้าด้วย
ใช่ค่ะ
โควต้าอะไรคะ
โควต้าเรียนต่อมหาลัยค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยมันสามารถใช้แทนกันได้เลยเหรอ
ก็เทียบวุฒิปกติเลย
นี่อยู่ค่ายเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอดอลเป็นใครครับ
ไอดอลของหนูคือพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
อ่า
โอ้โห ตามรอยกันเลยนะ
หนูอยากสำเร็จเป้าหมายทุกอย่างเหมือนพี่
ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปนปอนจากบ่อนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้า ใส่ ลบคำมินด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ส่งเสียงวอนวอนสาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่งให้หานให้สู้อย่าล้มความหวังสิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คิดฮอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดพ่อคำเว้าแล้วมีแหงใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน ขันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำ
เที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน ความจน
มันบีบ
หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย
ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความในลา ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิงลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเอาเย้ยก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้าก็ย้อนมีแห่งใจผู้เบิงลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชูนานนานลูกอีสานอย่าลืมหมอลำ
ขอบคุณค่ะ
ของฮักแพงและพี่อุ๋งอิ๋งครับ
โอ้ย
หนูนึกว่าเอฟเฟกต์เสียงมาจากไหน
ยังไงบ้างลูกเป็นยังไงบ้าง
หนูตกใจนึกว่าเขาปล่อยเอฟเฟกต์เสียงค่ะ
อุ๋งอิ๋งรู้ไหม
ค่ะ
เราคือไอดอลที่สุดของเขาเลย เขาเคยบอกหลายต่อหลายคนว่าสักวันหนึ่งในชีวิตอยากขึ้นเวทีกับ
พี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
วันนี้เกิดขึ้นแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราสามคนให้
ผ่านค่
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ฮักแพงหนูคือแบบอย่างลูกและความพิเศษของหนูก็คือหนูคือเด็กๆที่เข้าสู่ระบบการศึกษาแบบยืดหยุ่นและหนูจะเป็นเด็กกลุ่มแรกที่สร้างภาพนี้ชัดเจนว่าทุกที่คือโรงเรียนสำหรับเด็กไทย เรื่องความฝันของหนูในการจะของงบประมาณไปพัฒนาชุดเพื่อเติมเต็มในวงไม่ใช่ปัญหาลูกทางรายการยินดีมากและขอมอบงบประมาณให้หนูนะครับ สี่หมื่น บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮักแพงลูกพี่ซุปเชื่อว่าเราผ่านอะไรมาเยอะหนูน่าจะมีความรู้สึกในใจบางอย่างอยากจะพูดกับใครเป็นพิเศษไหมลูก
อยากเว้ากับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนค่ะที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ หนูน้องฮักแพงเด้อค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอฝากให้อีพ่ออีแม่ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้หนูในทุกเส้นทาง ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณแม่นุช ขอบคุณผู้บริหารทุกๆคนเด้อค่ะที่ให้โอกาสหนูในมื้อนั้น ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งนำเด้อค่ะที่เป็นไอดอลในมื้อนั้นเฮ็ดให้หนูอยากประสบความสำเร็จในมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ
หลายมือเลย
พวกเราครับน้องฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ